รู้หรือไม่ครับว่าทำไมในแต่ละปีเนี่ยทหารอเมริกันบางกลุ่มถึงได้อยากเข้ามาฝึกที่ไทยนักหนา คลิปนี้มีคำตอบฮะ ทหารนะครับก็คือรั้วของชาติที่จะต้องทำหน้าที่ปกป้องประชาชน ซึ่งแน่นอนครับพวกเขาเนี่ยก็จะต้องได้รับการฝึกฝนอย่างหนัก เพื่อการที่จะมีขีดความสามารถให้มากกว่าคนปกติ ดังนั้นในแต่ละประเทศทั่วโลกนะครับเขาก็จึงได้สรรหาวิธีการฝึกฝนสุดประหลาด ที่จะสามารถดึงความสามารถที่ซ่อนในคนธรรมดาคนหนึ่งเนี่ยแหละออกมาให้เขากลายเป็นยอดมนุษย์ได้ ซึ่งแต่ละการฝึกเนี่ยมันจะโหดหินขนาดไหนเอาเป็นว่าเดี๋ยวรายการแค่อยากเล่าแอดมินเพจ FNDiary นะฮะจะมาไล่กันกับอันดับเบาๆไปถึงอันดับที่แบบโหดสลัดรัสเซียเลย มาเริ่มกันกับที่ประเทศอิสราเอลกันก่อนเลยนะครับ ประเทศเล็กๆ ที่มักจะโดนเป็นเป้าหมายของชาติรอบๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจะการสงครามการก่อการร้ายนะฮะ ดังนั้นชายทุกคนของอิสราเอลนะครับก็จึงต้องเข้าไปฝึกทหาร และที่สำคัญก็เป็นการรับการฝึกแบบสุดติ่งซะด้วยสิ เพื่อที่จะให้ชายอิสราเอลทุกคนนะครับสามารถที่จะมีสุขภาพที่ดี แล้วก็พร้อมรับกับทุกสถานการณ์ แม้ว่าการฝึกนั้นเนี่ยจะได้จบลงไปแล้ว พวกเขานะครับก็ยังสามารถนำทักษะของเขาเนี่ยมาใช้ได้ในชีวิตประจำวันด้วย ซึ่งหนึ่งในการฝึกฝนที่แอร์จะเอามานำเสนอในวันนี้นะครับจะน่าหวาดเสียวขนาดไหนเราลองมาฟังกันดูฮะ การฝึกนี้นะครับเขาจะเรียกว่าการโยนตัวลงมาจากตึกสูง ก็คือง่ายๆเลย ให้พลทหารต่างๆเนี่ยเรียนรู้การใช้อุปกรณ์ในการรั้งเชือก เสร็จแล้วก็โรยตัวลงมาจากตึกสูงละฟ้าฉลิ่วเลยฮะ ถามว่าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเกี่ยวอะไรกับสงคราม ก็ต้องบอกว่ามันเกี่ยวนะฮะ มันเป็นการฝึกเผื่อว่ามีการระเบิดตึกอะไรอย่างนี้ไง พวกเขาจะได้ช่วยคนที่อยู่ในตึกนั้นได้ แล้วอย่างที่แอดบอกไปตอนแรกนะครับว่าบ้านเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเสี่ยงเป็นเป้าหมายกับการก่อการร้าย ดังนั้นนะครับพวกคนเหล่านี้เนี่ยจึงต้องฝึกรับมือกับเหตุการณ์ร้ายๆแบบนี้ด้วย แต่ว่าถ้าคนเป็นโรคกลัวความสูงนี่ก็หัวใจวายตายตอนฝึกได้เลยนะ ต่อมาครับเป็นการฝึกของทหารอังกฤษมีชื่อว่ากลิ้งเกือกในโคลนฟังดูมันเหมือนกับจะเป็นเรื่องง่ายๆนะฮะแค่ต้องยอมเละนิดๆแค่นั้นแหละ แต่ที่จริงนะครับมันไม่ใช่อะไรที่ง่ายแบบนั้นเลย การฝึกนี้นะครับเรียกได้ว่าถูกออกแบบมาเพื่อเปลี่ยนคนที่แข็งแกร่งเนี่ยให้แข็งแกร่งขึ้นไปอีกเป็นยอดมนุษย์เหนือเทพเลย มันจะเป็นการฝึกของกรมทหารเรืออังกฤษครับด้วยความที่ว่าเรือเนี่ยมันจะต้องจมอยู่ใกล้ๆน้ำใช่ไหมบางทีทหารก็อาจจะต้องกระโดดลงไปสู้รบในกองโคลนด้วย เพื่อเป็นการฝึกให้ชินกับสถานการณ์ดังกล่าวนะครับ ทหารเรืออังกฤษทุกคนเนี่ยก็จะต้องเข้าคอร์ส 32 วัน เพื่อเปลี่ยนจากชาวบ้านตาดำๆให้กลายเป็นคอมมานโด โดยการฝึกนะครับมันจะโหดหินขนาดไหนเราลองมาฟังคำเล่าจากทหารผู้หนึ่งดู เขานะครับจะเริ่มฝึกโดยการวิ่งในขี้เลน ซึ่งมันจะเป็นการฝึกที่กินเวลาประมาณ 45 นาทีฮะ แต่พี่ทหารคนนี้เนี่ยได้บอกว่าเมื่อเราได้ลงไปในโคลนแล้วเราจะรู้ว่า 45 นาทีนี้เนี่ยมันยาวนานเท่ากับ 1 วันเลย เพราะว่าไอ้โคลนที่เขาได้ลงไปเหยียบย่ำนะครับมันเรียกว่ายากเกินกว่าที่เขาจะขยับตัว และตลอด 45 นาทีนั้นนะครับพวกเขาก็จะได้รับการฝึกอย่างหนักๆ ที่พวกเขาบอกว่ามันเป็นการเล่นเกม ก็คงจะเป็นการเล่นเกมแบบยากนะ เพราะว่าการออกกำลังกายที่มันดูเหมือนจะกากๆเวลาอยู่บนบกนะฮะไม่ว่าจะเป็นการกระโดดการวิ่งเอ่ยการผลักท่อนสูงอะไรเอ่ยพอลงไปอยู่ในโคลนแล้วเนี่ยความหนืดมันก็จะทำให้ความยากเพิ่มเป็น 2-3 เท่าเลยทีเดียว ต่อมานะครับก็เป็นการฝึกของทหารอเมริกา ฝึกทนความหนาว เพื่อนๆเคยนั่งอยู่ในห้องเรียนหรือออฟฟิศที่เปิดแอร์เย็นฉ่ำไหมฮะแล้วก็จะมีบางคนที่แบบโอ้ยรับได้สบายกับบางคนที่แบบเอาเสื้อกันหนาวมาใส่นี่แบบเอ็งอยู่ขั้วโลกเลยเนี่ยมันก็เป็นปัญหาที่คาใจของหลายๆคนทั่วโลกนะฮะว่าทำไมบางคนเนี่ยถึงได้ทนหนาวกันได้มากขนาดนี้ มันจะเป็นเพราะว่าในยีนเขาเนี่ยมีการป้องกันความหนาวหรือว่าเขาต้องได้รับการฝึกมาอย่างหนัก ซึ่งเรื่องนี้เองนะครับหน่วยรบพิเศษแห่งกองทัพสหรัฐเนี่ยเขาก็ไม่รีรอที่จะให้นักวิทยาศาสตร์มาหาคำตอบเขาก็ลองทำมันเองซะเลยโดยการฝึกให้ทหารเหล่านี้นะครับไปแช่อยู่ในน้ำเย็นซึ่งจะมีอุณหภูมิเฉลี่ยแล้วประมาณ 18 องศาคือไม่เกินไปมากกว่านี้จะต่ำกว่าก็โอเคก็จะแช่กันลงไปจนเรียกว่าพวกเขาเนี่ยหนาวสั่นกันเลยทีเดียวเนี่ยแหละหลังจากนั้นฮะทหารเหล่านี้เนี่ยก็จะต้องถูกเรียกขึ้นมาให้ทำการออกกำลังกายในชุดแล้วก็รองเท้าบูทที่เปียกๆแฉะๆนั่นแหละไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายแบบแอโรบิกวิ่งยาวเป็นกิโลบนชายหาดหรือว่าจะฝึกความแข็งแกร่งทางกล้ามเนื้ออย่างเช่นให้วิ่งลากยางไปบนโคลนเปียกๆซึ่งหลังจากที่ฝึกไปได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับพวกเขาก็จะโดนสั่งให้ไปลงน้ำอีกทีนี้ก็จะเป็นการลงน้ำไปแบกเรือพายเรือหรือแม้กระทั่งแบกรองเท้าบูทเอาไว้บนหัวแอดก็ไม่เข้าใจนะว่าเขาจะทำไปเพื่อ และด้วยการที่จะต้องวิ่งไปวิ่งมาบนบกบนน้ำอะไรแบบนี้นะครับถึงแม้ว่ามันจะเป็นการออกกำลังกายก็เถอะแต่อุณหภูมิในร่างกายของพวกทหารพวกนี้นะครับมันก็จะลดลงลดลงทำให้พวกเขาเนี่ยหนาวสั่นได้ ซึ่งถ้าใครผ่านการทดสอบนี้ไปได้นะครับพวกเขาก็จะได้แสดงกับผู้บัญชาการให้เขาเห็นว่าเขาน่ะฟิตปึงปังพร้อมในการรบทุกกรณีก็จะเป็น3อันดับที่ค่อนข้างดูสมเหตุสมผลในการฝึกนะฮะว่าเขาจะฝึกไปเพื่ออะไรแต่เราลองมาดูกับการฝึกในขั้นต่อๆมาดีกว่าที่แบบว่าเองจะโหดสลัดไปไหนเนี่ย กับประเทศแรกเลยครับรัสเซียคาดว่าหลายๆคนเมื่อพูดถึงรัสเซียแล้วเนี่ยก็จะนึกถึงคำว่าโหดสลัดใช่ไหมซึ่งมันก็เป็นจริงเช่นนั้นแหละฮะไอ้ความโหดเนี่ยนะครับมันก็ได้ไปปรากฏอยู่ในการฝึกของพวกเขาด้วย อย่างเช่นการฝึกของหน่วยความมั่นคงกลางหรือ FSB ที่ได้รับสืบทอดมาจากหน่วยสืบราชการลับของสหภาพโซเวียตนะฮะเขาก็จะมีการฝึกแบบสุดพิสดารอยู่อันหนึ่งนั่นก็คือฝึกให้คนไปเป็นคนล่อเป้าฮะโดยผู้ที่ฝึกนะครับก็จะใส่เกราะกันกระสุนทั่วตัวเลยแล้วก็ไปยืนทำหน้านิ่งห้ามแสดงอารมณ์ใดๆทั้งนั้นนะฮะหลังจากนั้นนะครับก็จะมีใครไม่รู้อีหน้าไหนเนี่ยเดินผ่านเข้ามาแล้วก็มาชักปืนยิงแบบโป้ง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 เลยคืออัดไม่ยั้งซึ่งหลังจากเขาถูกยิงแล้วนะครับพลทหารเหล่านี้เนี่ยก็จะอนุญาตให้ยิงสวนโดยคนที่เดินมาเขาก็จะใส่เกราะเหมือนกันนะครับแต่ถ้าพลาดโดนเข้าหน้าไปนี่แล้วก็แม่และในรอบต่อมานะครับพวกก็จะได้ถูกฝึกให้ไปยิงเป้ากระดาษฮะแต่ไม่ใช่การยิงธรรมดานะเพราะว่าในระหว่างที่พวกเขายิงไปนะครับก็จะมีผู้คุมการฝึกเนี่ยเดินมาผลักเขาแบบจงใจตะโกนแหกปากหนำซ้ำบางทีเนี่ยก็ยังปืนไปเหนี่ยวข้างๆหูเขาเลยเพื่อเป็นการก่อความรำคาญให้กับพลทหารฮะ คาดว่าการฝึกแบบนี้นะครับคงจะเป็นการฝึกสมาธิกับทหารให้เขาชินไม่ตื่นตระหนกกับสภาพสงครามที่ทุกอย่างมันจะมารุมมาตุ้มนัวเนียกันโวกเวกโวยวายจนแยกไม่ออกอะไรกันแบบนี้เนี่ยแหละ ถัดมาจากรัสเซียฮะเราก็กระเถิบมาที่ประเทศด้านล่างเขาหน่อยดีกว่านั่นก็คือประเทศจีนฮะเพื่อนๆเคยเล่นเกมเกมหนึ่งไหมที่เราจะนั่งกันเป็นวงกลมเสร็จแล้วก็เปิดเพลงฮะ ซึ่งระหว่างที่เพลงกำลังเล่นอยู่นะครับเราก็จะต้องโยนถุงถั่วถุงแป้งอะไรไปเรื่อยๆนี่แหละแล้วถ้าเพลงหยุดเมื่อไหร่ของอยู่ที่ใครนะฮะคนคนนั้นก็จะต้องแพ้แล้วก็ออกจากวงไปแอดก็ไม่รู้ว่าเกมนี้ภาษาไทยมันเรียกว่าอะไรนะแต่ฝรั่งเขาจะเรียกว่า hot potato คือมันฝรั่งร้อนนะฮะ ถ้าใครรู้ชื่อก็เม้นต์มาบอกเลยนะฮะ เอาเป็นว่าในกรมทหารเนี่ยนะครับเขาก็จะมีการเล่นอะไรน่ารักน่ารักแบบนี้อยู่เหมือนกันแต่ถ้าว่าไอ้ของที่เขาโยนอ่ะมันไม่ใช่ถุงแป้งหรือถุงถั่วนะสิมันคือลูกระเบิดฮะ ในปี 2012 นะครับก็ได้มีวิดีโอวิดีโอหนึ่งหลุดออกมาจากกรมทหารของจีนซึ่งวิดีโอนี้เนี่ยก็จะเป็นวิดีโอบันทึกเรื่องราวการฝึกทหารแนวแบบอย่างวะในวิดีโอก็จะเป็นการฝึกที่ทหารเนี่ยกำลังโยนลูกระเบิดให้กันฮะในวงเล็บของจริงนะโยนต่อๆกันไปต่อๆกันไปฮะแล้วก็ให้กะเวลาว่าถึงเวลาเมื่อไหร่ที่ระเบิดมันจะระเบิดก็ให้ทิ้งระเบิดลงยังหลุมที่ขุดไว้อยู่ข้างหน้านะฮะตูม คาดว่านี่คงจะเป็นการฝึกให้เหล่าทหารเนี่ยสามารถรับมืออยู่ภายใต้สภาพความกดดันมั้งฮะก็โชคดีนะครับที่ว่าในวิดีโอเนี่ยไม่มีพลทหารคนใดเลยได้รับบาดเจ็บแต่ถ้าการฝึกนี้มันมีจริงๆไม่ใช่การเอามาสร้างภาพแล้วก็มันก็น่าจะเป็นไปได้ที่ว่าจะมีการพลาดการพลั้งบาดเจ็บหรือว่าไปเฝ้าเง็กเซียนกันบ้างนั่นแหละ เอาเป็นว่าเรามาต่อกันกับอันดับต่อไปเลยดีกว่าฮะประเทศไทยของเรานี่เองกับหน่วย Cobra Gold หรืองูเห่าทองคำนะครับก็จะเป็นการฝึกที่มีการจัดร่วมกันทุกปีระหว่างทหารไทยกับทหารสหรัฐนะฮะซึ่งก็จะมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมความสัมพันธ์ปรับปรุงการทำงานร่วมกันแล้วก็แลกเปลี่ยนประสบการณ์ของทั้งสองประเทศนะฮะโดยทหารสหรัฐที่ถูกส่งมาที่นี่นะครับเขาก็จะได้รับการฝึกโจมตีสะเทือนน้ำสะเทือนบกสาธิตการบุกการถอดทุ่นระเบิดซึ่งก็อาจจะไม่โหดเท่ากับของสหรัฐนะครับแต่ถ้าว่ามันมีการฝึกหนึ่งที่เป็นทีเด็ดของที่นี่เลยคือการฝึกเอาตัวรอดในป่าฮะ ด้วยความที่ว่าบ้านเรานะครับเป็นป่าที่อุดมสมบูรณ์มันก็จะมีทั้งพืชผลไม้รากไม้ต่างๆนานาให้เก็บเลยซึ่งบางอย่างมันก็จะสามารถใช้ทดแทนน้ำได้ด้วย แต่ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันขาดแคลนขึ้นมาจริงๆพวกเขาก็จะต้องเรียนรู้การเอาตัวรอดโดยการจับสัตว์ฮะ ตั้งแต่ตุ๊กแกตุ๊กเข้จิ้งกงเก้งกวางบางชะนีรวมถึงสัตว์มีพิษอย่างแมงป่องมาเนี่ยเพื่อจะมาเติมเต็มกระเพาะที่กำลังร้อง แต่ที่เป็นดาวเด่นของงานนี้นะครับก็จะเป็นสัตว์ที่เป็นชื่อของหน่วยนี้เลยงูเห่าฮะ เป็นหนึ่งในจุดพีคที่ทหารอเมริกันส่วนใหญ่เนี่ยเลือกอยากที่จะมาฝึกที่นี่เพราะว่าพวกเขาจะได้มาดูการโชว์แล้วก็มารับประสบการณ์ใหม่ที่ประเทศของพวกเขาน่ะหาไม่ได้โดยพี่ๆหน่วยนาวิกโยธินไทยแลนด์นะครับเขาก็จะโชว์เบโดยการแสดงการจับงูเห่าเป็นๆนี่แหละมาทำให้ HP มันหมดแล้วเขาก็จะได้รับไอเทมที่ drop มาก็คือเลือดงูเห่าฮะ พวกเขาบอกว่าไอเทมเหล่านี้เนี่ยมันเป็นของชั้นดีในการที่ทำให้ทหารต่างๆอยู่รอดได้เมื่อเวลาไม่มีน้ำดื่ม นอกจากดื่มได้แล้วนะครับ ก็จะยังได้คุณค่าทางอาหารอีกด้วย ซึ่งมันก็ไม่ใช่แค่การสาธิตนะ พอพี่ๆทหารแกจับงูมาเปิดจุกเอาหัวออกเรียบร้อยแล้วเนี่ย ทหารทุกคนนะครับก็จะนั่งคุกเข่าอ้าปากแลบลิ้นแบร่เลย รอพี่ๆทหารนาวิกโยธินไทยแลนด์เนี่ยมาบีบเลือดงูเห่าจากคอของพวกมันฮะ ให้เขาเนี่ยดื่มกัน อันนี้รสชาติเป็นยังไงแอดก็ไม่รู้นะไม่เคยกิน ก็จะมีแต่คำบอกเล่าจากทหารที่ไปฝึกออกมาแล้วฮะ เขาบอกว่ารสชาติมันคาวมาก ซึ่งดูจากหน้าตาทหารที่กินเข้าไปแล้วก็น่าจะจักกระเดียมน่าดูอยู่ แต่บางคนนี่ก็ดูปลื้มมากเลยเหมือนกับข้าบินมาเพื่อสิ่งนี้แน่แหละ ใครเคยลองก็เม้นมาบอกแอดหน่อยแล้วกันนะฮะ และอันดับสุดท้ายไต้หวัน ไต้หวันนะครับก็เป็นอีกหนึ่งชาติที่ชายทุกคนที่สมบูรณ์ดีเนี่ยจะต้องไปเกณฑ์เป็นทหารทุกคนเลย ซึ่งแอดก็มีเพื่อนไต้หวันคนหนึ่งที่เขาสายตาสั้นมากฮะเขาบอกว่าโชคดีมากที่เขาไม่ได้ไปเป็นทหาร เพราะว่าเขากลัวการฝึกที่ถูกเรียกว่าหนทางสู่สวรรค์ฮะ ซึ่งฟังดูชื่อมันก็ไม่น่าจะโหดอะไรนะฮะ แต่พอแอดไปหามาดูแล้วนี่มันการฝึกกังฟูเส้าหลินชัดๆ โดยการฝึกนี้นะครับมันจะเหมือนกับเป็นด่านสุดท้ายของทหารเรือไต้หวันฮะ เพื่อที่จะเป็นการพิสูจน์ว่าเขาจะเป็นมนุษย์กบที่แข็งแรงได้ไหม เขานะครับจะต้องลงไปว่ายในสระฮะ แต่จะไม่ใช่สระน้ำนะ จะเป็นสระกรวดกับสระหิน ซึ่งมันก็จะเป็นเหมือนทางบนบกนี่แหละ มีขนาดยาวประมาณ 50 เมตร แล้วที่สระแห่งนี้นะครับ นายทหารแต่ละคนเนี่ยก็จะต้องก้าวผ่านไป แต่ไม่ใช่เดินธรรมดานะ ต้องคลานไป การฝึกนะครับก็จะเริ่มจากการล้มตัวลงไปโดยใช้ศอกฮะรับน้ำหนัก ซึ่งถ้าใครเคยศอกชนโต๊ะนี่ก็น่าจะเข้าใจนะว่ามันจะซีดจี๊ดจ๊าดกันขนาดไหน แต่นี่เป็นเพียงการเริ่มต้นครับ ทหารต่างๆนะครับก็จะต้องคลานไปยังจุดหมาย อย่าเรียกว่าคลานเลยเรียกว่าเลื้อยเลยจะดีกว่า ซึ่งชุดที่เขาใส่ตอนทดสอบนะครับก็จะมีแค่กางเกงขาสั้นจุ๊จูตัวเดียวเท่านั้นเอง แน่นอนว่าเศษหินเศษกรวดนี่ก็จะเข้าบาดได้ทุกที่ของเนื้อหนังเลยทีเดียว แต่ว่ามันยังไม่จบแค่นั้น ระหว่างทางไปสวรรค์นะครับ พวกเขาก็จะต้องหยุดตามฐานต่างๆ มากมาย เพื่อที่พวกเขาเนี่ยจะต้องแสดงท่าทางการออกกำลังกายตามฐานที่กำหนดบนหินแหลมๆที่พวกเขาอยู่นั่นแหละ ก็อย่างเช่นการกระโดดเอาตัวลงปากพร้อมกับซิทอัพบนหินแหลมๆ บางฐานนะครับก็คือให้เพื่อนเนี่ยจับลากขาเอาร่างกายเนี่ยครูดไปกับหินนั้น และเมื่อมีบาดแผลเลือดซิบๆแล้วนะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเดินมาเอาน้ำมาช่วยราด แต่จะไม่ใช่ราดให้พลทหารนั้นหายลงหายร้อนอะไรอย่างนี้นะ ราดน้ำเกลือ โอ้แม่เจ้า เขาบอกว่ามันเป็นการฝึกเพื่อให้ทหารทุกคนเนี่ยรับกับความเจ็บปวดสุดสาหัสได้ แล้วด้วยความที่ว่าไอการฝึกมันโหดสลัดซะแบบนี้นะครับ เพื่อไม่ให้นายทหารแต่ละคนเป็นลมไปซะก่อน พวกเขาจึงอนุญาตให้ญาติๆทั้งหลายแหล่เนี่ยเข้ามารวมเชียร์อยู่ข้างๆสนามทดสอบได้ ซึ่งเมื่อเขาผ่านมาได้ทั้งหมดนะครับ มันก็จะเป็นความรู้สึกที่เหมือนกับว่าได้ขึ้นสวรรค์เลย นั่นก็เลยเป็นที่มาของคำว่าหนทางสู่สวรรค์นั่นเอง เพื่อนๆคิดว่าการฝึกอันไหนโหดสลัดสุดๆ หรือว่ามีเรื่องอะไรแปลกๆ อยากจะให้แอดเล่าก็คอมเมนต์มาได้ที่ด้านล่างนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย